CRV คันนี้ขับดีไหมพ่อ
ครับดี
โอ้ เข้าเกียร์ง่ายเนาะ
เขาเขียน
อืม แค่โยกตรงนี้แค่เนี้ยไปได้ละ
ลุยสวน
จริง รถคันนี้ใช้มานาน แต่เราใช้ตั้งแต่ป้ายแดง แล้วก็ใช้เฉพาะในครอบครัว ไม่ได้สมบุกสมบันอะไร เครื่องเสียงลูกชายเขาก็ทำให้ใหม่ ให้มันแบบทันสมัยมากขึ้น เพราะไอ้ที่ติดมากับรถมันเป็น เอ่อ อะไรอะ เป็นแผ่นซีดีเนาะ มันไม่ทันสมัย
อืม
อันนี้ก็เอามาอย่างงี้ใช้ง่ายขึ้น แอร์ก็เย็นฉ่ำ เย็นจนหนาวเลย อืม ตอนนี้ใช้แก๊สอยู่ ที่ก็เพิ่งตรวจแก๊สมาเมื่อกี้ จะต่อภาษีภาษีวันที่เท่าไหร่ สิบเจ็ด มกรา
เจ็ดมกราเดี๋ยวไปต่อ
หกแปด เนี่ยเดี๋ยวเตรียมพรบก็ทำแล้ว ภาษีปีหกแปดจะต่อละ ประกันชั้นหนึ่งยังมีอยู่ เชื่อไหมรถขนาดนี้ถ้าประวัติไม่ดีประกันไม่รับอยู่แล้ว เรายังมีชั้นหนึ่งใช้อยู่นะ ขอบยางรอบคัน เปลี่ยนแล้วใช้ของแท้ของศูนย์ เอ่อ ลมไม่เข้า ตอนนี้มาที่พืชสวนผิว
เข้านี่ไม่ดีป่ะเนี่ย
เข้าได้ ก็ใช้งานเบาๆ
แก๊ปไปร้อยเมตรแก๊ป